เออจากคลิป เข้าใจสักทีวิธีประเมินมูลค่าหุ้นด้วย พี อี ratio อี พี ยี่สิบสาม นะครับ ถามว่า แล้ว อี พี เอส ที่อยู่ในเว็บ เข้าใจว่าคงเป็นเว็บเซตนะเขาตัดรายได้อื่นๆออกให้ยังครับ
ครับ กำไรเหรอ อี พี เอส เหรอ
ครับ
ไม่ครับไม่ตัดครับ
ครับ ไม่ตัดใช่ไหม
ไม่ตัดครับ เต็มเต็ม
โอเคก็คือรวมรายได้พิเศษเข้าไปด้วย
ใช่รวมรายการพิเศษทั้งทั้งบวกและลบ
อ่า ซึ่งสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ก็คือบางทีมัน
ใช่
ถ้ามันรวมมาด้วยอ่ะ มันอาจจะเป็นกำไรจากการขายทรัพย์สิน
ใช่
หรืออะไรอย่างอื่นได้อีกหลากหลายอ่ะ
ใช่
ขายที่ดงที่ดินอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช่
เออ ซึ่งก็จะทำให้ กำไรที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่กำไรที่มาจาก core business ที่เขาได้เป็นประจำ
ใช่
ก็
ใช่
เวลาเราไปประเมินราคาหุ้นประเมิน พี อี อะไรพวกเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่า เราไปเห็นมันมากกว่าความเป็นจริง
ใช่
ที่เป็นปกติ อ่า ประมาณนั้นครับ
เราถึงอันนี้คือเหตุผลอีกข้อหนึ่งเบิร์ตที่ นักลงทุนที่ที่ที่ อย่าง วี ไอ แล้วกันนะครับเรามักจะบันทึกงบการเงินเอง นี่คือเหตุผลที่ทำไม Warren Buffett ถึงบอกว่าเป็นนักลงทุน วี ไอ เนี่ยมันต้องเข้าใจงบการเงินเพราะว่าเราต้องแยกไอ้พวกรายการพวกนี้ออกออกจากเอ่อรายการปกติให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
การที่เราบันทึกงบการเงินเองเนี่ยเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเพื่อให้เราสามารถแยกแยกรายการพิเศษออกออกเอ่อออกจากกันนี้แหละครับอืม
ครับ
ครับ
อ่า โอเค ขอบคุณนะครับ คำถามต่อมาถามว่า ขออนุญาตถาม คุณเบิร์ตหรืออาจารย์ประภาสครับ กลยุทธ์ซื้อหุ้นที่มีส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้ใช้อะไรเป็นเกณฑ์ครับ และกระจายความเสี่ยงโดยถือหุ้น อย่างน้อย ห้า ตัวในพอร์ต ขอบคุณครับ อ่า ก็คือถามแค่คำถามเดียวก็คือมีส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้อะไรเป็นเกณฑ์
ก็ fair value ไง ใช่ไหม นี่คือคำตอบปะ ก็คือราคาเหมาะสม
ใช่แต่ ถ้าคนที่ถามนี้ฟังคำตอบนี้คงไม่เข้าใจ <laughs> คงต้องขยายความกว่านี้
จะตอบยังไงดีวะ คือ คือหุ้นหนึ่งตัวเนี่ยมันคงมันจะมีราคาเหมาะสมอยู่ใช่ไหมฮะ แต่ละตัวเนี่ยจะมีราคาเหมาะสมก็ไม่เท่ากันแตกต่างกันไปตามคุณภาพธุรกิจอย่างนี้เป็นต้นนะฮะสมมุติก่อน สมมติว่าราคาเหมาะสมตัวนี้นะ intrinsic value เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะหมอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่เจ็ดสิบบาท มันมีส่วนต่างตรงนี้สามสิบบาท นี่ออกไหมฮะ อ่ามันต้องเทียบเคียงกับราคาเหมาะสมว่างั้นเถอะนี้โจทย์ของนักลงทุนก็คือเราต้องหาราคาเหมาะสมให้ได้ ให้ได้ไงใช่ไหมฮะ ซึ่ง
ซึ่ง อ่า
ราคาเหมาะสมเนี่ยมันก็มีหลายวิธีใช่ไหมมีหลายวิธีในการที่จะเอ่อประเมินหรือว่าคำนวณอันนี้ก็ต้องต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็มีทำคลิปไปเนาะหลายคลิปอยู่นะว่ามันมีวิธีไหนบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ละคลิปก็จะบอกเหมือนกันนะว่า
อืม ก็ให้ ให้พิมพ์ว่า อี พี ยี่สิบสอง ลงทุนกล้วยๆ
เออเออ
<laughs> แล้วก็ไล่ดูไป
ก็จะมีมีหลายวิธีนะแต่ในแต่ละวิธีเนี่ยนะครับคือความยากของการลงทุนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าอย่างนี้ครับเครื่องมือเนี่ยในการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับมันมีหลายเครื่องมือครับแต่ประเด็นคือแต่ละเครื่องมือเนี่ยมันมีความเหมาะสมในหุ้นเนี่ยที่แตกต่างกัน
อืม อืม
ครับอืม
คือพี่ประภาสบอกว่า อ่า เครื่องมือประเมินมูลค่าแต่ละตัวเนี่ย มันจะมีจุดแข็งจุดอ่อนต่างกันไป
ใช่ ใช
เหมาะกั่บแต่ละสถานการณ์ ไม่ใช่ว่าใช้ได้ตลอด ไม่ใช่นะครับ
ใช่ถูกต้องเครื่องมือที่ใช้ง่ายที่สุดอะคือ
อืม
พี อี แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ใช้ง่ายอะ
ใช้ง่ายแต่ว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมีข้อจำกัดเยอะมากจริงๆแล้วส่วนตัวคิดว่าไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ด้วยซ้ำ
อืม
อืม คือ พี อี เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ก็ วี ไอ ก็ใช้กันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะแบบใช้การประเมินกำไรในอนาคตนะที่เรียกว่า forward พี
อืม
อี อะไรเงี้ย นะครับในการที่จะคาดการณ์เอ่อราคาหุ้นที่เหมาะสมของเขาเพียงแต่ว่ามันต้องใช้ประสบการณ์มากพอสมควรหลายๆคนเนี่ยจะใช้การที่จะหาค่าเฉลี่ยในอดีตของ
อืม
พี อี ของหุ้นบางตัวซึ่งในหุ้นบางตัวใช้ได้เบิร์ดในหุ้นบางตัวใช้ไม่ได้มันมีข้อจำกัดที่ที่เยอะพอสมควรทีนี้ปัญหาคือมือใหม่นี่แหละที่เราจะไม่รู้ว่าเอ๊ะหุ้นตัวนี้มันอยู่ในข้อจำกัดนั้นหรือเปล่าใช่ปะ
อืม อืม ซึ่งจริงผมว่าพี่ก็มีพูดไปใน อี พี แถวๆนั้นละ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
อ๋อ
ยี่สิบสี่ แถวนั้นน่ะ
อ๋อครับ
เออ แต่ที่คุยกับพี่ประภาสมานานก็คือเหมือนกับว่า พี อี เนี่ย พอมันเป็นเรื่องกำไรเนี่ย หลุมพรางมันเยอะอะ <chuckles> หลุมพรางมันเยอะ บางทีก็เป็นหลุมที่เราตกลงไปเอง เขาไม่ได้ขุดไว้หรอก
เขาเต็มใจเราเราเต็มใจ
บางอันก็เขาขุดไว้ <laughs> อืม
เขาเขาขุดหลุมเตรียมจะปลูกต้นไม้เฉย
เออ ครับ
เออแต่เราลงไปเอง
อ่า โอเค